สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตันหยงก็กลับมาอีกแล้วนะคะ รอบนี้จะเป็นแบบฤกษ์งามยามดีมากๆเลยนะคะรู้ไหมวันนี้ตันหยงจะไปทำอะไรตื่นเต้นคือวันนี้ตันหยงอะค่ะได้ตัดสินใจที่จะทำศัลยกรรมครั้งที่2ครั้งแรกตันหยงเคยทำตาไปนะคะไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยไปดูหรือเปล่าเคยลงคลิปรีวิวทำตาไว้แล้วนะคะตันหยงจะแปะไว้ให้ตรงนี้เลยอันนั้นเป็นศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตของตันหยงนะคะคือการทำตาสองชั้นเพราะตอนแรกตันหยงก็แบบตาตี่มากส่วนวันนี้ตันหยงก็ตัดสินใจทำอีกอย่างหนึ่งซึ่งวอลแวร์มานานแล้วนะคะนั่นก็คือการทำปากกระจับนั่นเองค่ะต้องบอกก่อนว่า pain point ของตันหยงอะอยากมีปากกระจับเป็นทรงเหมือนปีกนกจุบุจุบุน่ารักซึ่งตันหยงอะเป็นคนปากค่อนข้างบางใช่ไหมล่ะเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันจะทำได้หรอปากบางอะเดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ดูตรงนี้ก่อน จะได้เห็นชัดๆว่าจริงๆอะปากตันหยงอะไม่มีทรงอะไรเลยค่ะข้างบนอะจะเป็นปากตรงแล้วก็มุมปากตกอะทุกคนเลยทำให้รู้สึกว่าหน้ามันบึ้งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตันหยงไม่ชอบเวลาแบบตันหยงทำหน้านิ่งๆอะหยิ่งดูไม่น่าคุยด้วยเลยแบบเอ้ยอยากจะทำอะไรสักอย่างให้หน้ามันดูใจดีขึ้นนะคะก็เลยคิดว่าการทำปากกระจับอะน่าจะช่วยได้นะคะต้องบอกก่อนว่าสมัยเนี้ยเขามีการลิฟกราฟเนาะคืออันเนี้ยตันหยงก็ไปศึกษามาอยู่ช่วงนึงก่อนที่จะทำว่าถ้าทำปากกระจับแล้วปากบางอะเราทำได้ไหมซึ่งคำตอบก็คือทำได้นะคะก็ได้เลือกคลินิกเรียบร้อยแล้วแหละวันนี้เดี๋ยวจะเดินทางไปเลยแล้วจะ vlog ให้เพื่อนๆชมกันไปยาวๆเลยนะคะว่าไปทำที่ไหน consult กับหมอแล้วได้ส่งอะไรยังไงมาแล้วทำเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไงต้องดูแลตัวเองยังไงเพื่อนๆก็อยู่ชมกันไปยาวๆเลยแล้วกันเนาะไปกันเลย
อนุญาตนะคะ
มีชุดด้วย อันนี้คือยาวกว่าตัวเลย เดี๋ยวต้องล้างหน้าก่อนนะคะ อันนี้ก็คือต้องทั้งหน้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอคิ้วไว้ได้ไหมคะ ไม่ได้
ไปไหนก็ออกไม่ได้แล้วนะ
ไป แย่แล้วทีนี้ เดี๋ยวจะไป consult กับคุณหมอนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับเชิญนั่งลูก เดี๋ยวพี่หมอมาดูให้นะตันหยงเห็นปากของตันหยงใช่ไหมครับปากมันบางใช่ไหมครับฉะนั้นถ้าพี่ตัดเยอะปากมันก็จะบางเกินไปฉะนั้นเนี่ยปากเราบางนะครับริมฝีปากที่สวยบนจะต้องบางกว่าล่างฉะนั้นพี่จะตัดเนื้อตรงนี้นิดนึงตัดเนื้อนิดนึงแล้วเอาเนื้อเนี่ยมาเสริมตรงติ่งกระจับทำเป็น muscle flap lip graft ให้เพื่อให้เติมชายเพื่อให้เติมตรงติ่งกระจับให้มันสวย
ลิปกราฟ โอเคค่ะเดี๋ยวก็จะขึ้นไปทำจริงๆแล้วนะตื่นเต้นก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าทำแล้วจะเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นวันที่2แล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าบวมมากๆ เป็นไคลี่เลย ก็คือมันเป็นปกติของการทำศัลยกรรมเนาะสำหรับตันหยงที่เคยทำตามมาก็คือบวมมากๆเช่นกันค่ะ อันนี้การบวมขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะบวมมากบวมน้อยนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ตันหยงเพิ่งตื่นมาตอนเช้าเลยนะคะ คลินิกก็น่ารักมากแบบโทรมาถามว่าอาการเป็นยังไงบ้าง มีอะไรสงสัยไหมนะคะ ก็เดี๋ยวตันหยงจะไปกินข้าวเช้าก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันว่าต้องดูแลตัวเองยังไงเนาะ แล้วก็ทรงปากที่ได้เป็นยังไงก็คือเดี๋ยวจะมาเม้าท์มอยกันหลังจากกินข้าวนะตันหยงขอไปกินข้าวก่อนคือหิวมากๆเลยค่ะ ค่ะเวลากินข้าวนะคะ ช่วงแรกๆก็คือต้องใช้แบบช้อนชาช้อนเล็กๆในการกินก่อนเนาะต้องพยายามอย่าให้มันโดนปากด้วย มันโดนได้แหละ แต่ว่าถ้าโดนก็ต้องแบบเช็ดทำความสะอาดให้ดีอะค่ะ เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการติดเชื้อเนาะถ้ามีเศษอาหารไปติดตามปากของเรา ช่วงแรกๆตันหยงก็เลยจะเลือกกินอะไรที่มันกินง่ายๆ อย่างเช่นอันนี้คือจะเป็นกินซุปเห็ดนะคะ เวลากินน้ำก็คือใช้หลอดดูดเอานะคะพยายามไม่ให้แผลโดนน้ำด้วยไม่งั้นนะมันก็จะหายช้านะงั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน อันนี้ก็คือกินข้าวเสร็จแล้วนะคะก่อนอื่นขออัปเดตก่อนเมื่อวานอ่ะพอทำเสร็จปุ๊บตันหยงอ่ะไม่ได้พูดเลยเพราะรู้สึกว่ามันตึงมากแบบปากมันตึงมากแล้วกลัวแผลมันจะฉีกตันหยงก็เลยไม่ได้พูดเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันวันนี้เลยละกันความรู้สึกที่ทำไว้เมื่อวานก็คือถามว่าเจ็บไหมเจ็บตอนที่ฉีดยาชาเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาอย่างเดียวที่เหลือก็คือไม่รู้สึกอะไรแล้วนะคะแล้วก็หลังจากฉีดยาชาเสร็จปุ๊บก็ใช้เวลาในการทำไม่นานนะคะประมาณ30นาทีแล้วก็คุณหมอเย็บฝีเข็มแบบละเอียดมากเขาเรียกว่าอะไรเย็บถี่แล้วก็ใช้ไหมเส้นเล็กมากโดยคุณหมอจะใช้เทคนิคในการเย็บแผลข้างในปากอะค่ะทำให้เนี่ยถ้ามองอย่างเงี้ยปกติจะไม่เห็นไหมเลยค่ะก็คือจะไม่เห็นเลยว่าเย็บปากถ้าเรายังไม่ได้ตัดไหมเราจะได้ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติก็คือออกไปข้างนอกได้ก็ดูไม่น่ากลัวนะคะเพราะว่ารอยไหมนี่คือไม่เห็นเลยเมื่อวานพอทำปากกระจับเสร็จแล้วก็รู้สึกว่ามันสวยแบบพอใจมากคือชอบทรงที่ได้มากๆๆๆๆนะคะเพราะว่าเท่าที่คุยกับคุณหมอก็คือไม่อยากได้บางมากจนเกินไปว่าเน้นว่าตัดแล้วก็คือขอให้มีกระจับตรงปากอะเยอะขึ้นกว่าเดิมจากที่ปากตรงๆก็คือให้มันเป็นทรงมีกระจับเนาะแล้วก็มุมปากก็ยกขึ้นค่ะก็คิดว่าถ้าหายอาจจะต้องสวยแน่นอนนะเราก็จะอดทนค่ะโอเคต่อไปก็คือจะมาแนะนำการดูแลรักษาเนาะแผลหลังทำนะคะอันนี้ก็จะเป็นเซตทำความสะอาดกับตัวยาของ Unicorn Clinic นะคะซึ่งเขาจะมี cotton bud มีน้ำเกลืออันนี้ซึ่งเราหยงใช้ไปเยอะแล้วแหละแล้วก็อันนี้มันจะเป็นขี้ผึ้งนะคะเอาไว้ทาหลังจากเช็ดเสร็จแล้วนะคะขี้ผึ้งตัวนี้มันจะช่วยสมานแผลแล้วก็จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่อไปก็จะมีตัวยาฆ่าเชื้อมียาลดบวมเป็นเม็ดสีนี้ยาฆ่าเชื้อเป็นแคปซูลอันนี้เป็นยาแก้ปวดนะคะมีให้มา2ตัวเป็นยาแก้ปวดแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ปวดก็ไม่ต้องกินซึ่งตันหยงอ่ะไม่ปวดเลยก็เลยไม่กินเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นทางคลินิกให้มาขั้นตอนการดูแลรักษานะคะหลังการทำปากกระจับนะคะอันดับแรกก็คือเราอ่ะจะต้องประคบเย็น 5-7 วันเลยนะแล้วก็หลังจากนั้นน่ะให้ประคบอุ่นนะคะจนกว่ารอยเขียวบวมช้ำจะหายไปนะคะซึ่งจริงๆการประคบเย็นเป็นอะไรที่สำคัญมากตอนสมัยตันหยงทำตาก็คือประคบบ่อยมากๆยิ่งประคบบ่อยมันจะยิ่งยุบบวมเร็วแล้วก็ไม่อักเสบนะคะแล้วก็รักษาความสะอาดในช่องปากนะคะสามารถแปรงฟันได้ปกติค่ะแต่ถ้ากลัวแสบอะไรพวกนี้ก็ใช้ยาสีฟันที่มันเป็นของเด็กหรือไม่งั้นก็คือใช้เป็นวิธีนี่ก็ได้นะยาบ้วนปากก็ได้นะคะแล้วก็งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยอันนี้ก็จะเป็นกฎหลักปกติเลยเวลาทำศัลยกรรมนะคืองดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์งดการสูบบุหรี่แล้วก็อาหารแสลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารทะเลของหมักดองอะไรพวกนี้นะคะต่อไปก็คือต้องทำความสะอาดแผลทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะทุกวันกว่าจะตัดไหมด้วยซึ่งหลักๆตันหยงจะทำหลังจากกินข้าวซะส่วนใหญ่อย่างวันนี้ตอนเช้าตันหยงก็ทานข้าวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาทำความสะอาดนะคะมันจะได้แบบสะอาดกริบไปเลยไม่มีเศษอาหารติดด้วยอันนี้เป็นน้ำเกลือนะคะขวดจิ๋วๆแล้วก็มี cotton bud มาให้นะคะซึ่งอันนี้ตันหยงก็ฉีกใช้ไปแล้วนะคะวิธีการแรกก็คือเราจะต้องเช็ดก่อนเลยเอาตัว cotton bud เนี้ยค่ะชุบน้ำเกลือให้ชุ่มๆไปเลยนะ แล้วก็เช็ดตามฝีเย็บของแผลเลยนะคะ โอเคค่ะหลังจากเราเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะต่อไปเราก็จะทาด้วยขี้ผึ้งนะคะเป็นตัวนี้นะคะนี่มันจะเป็นขี้ผึ้งสีขาวๆแบบนี้เลยอะทาบางๆบริเวณแผลนะคะให้ทั่วเลย โอเคไว้เดี๋ยวมาอัปเดตกันเนาะว่าพรุ่งนี้อาการยุบบวมจะลดไปบ้างไหมนะคะรอชมอัปเดตของพรุ่งนี้กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะก็วันนี้เป็นวันที่ 8 แล้วนะคะวันที่ 8 ของการทำปากของตันหยงนะวันนี้ตันหยงก็จะไปคลินิกไปทำการตัดไหมนะทุกคนคือตอนนี้รู้สึกว่าแผลมันแห้งและยุบไปแบบค่อนข้างเยอะมากๆเลยต่างจากวันแรกที่แบบบวมเป่งก็เดี๋ยวตามกันไปตัดไหมเลยค่ะ ตัดไหมเสร็จแล้วนะคะทุกคนอันนี้คือเพิ่งออกมาจากคลินิกเลยนี่ เอาไหมออกไปหมดแล้วอ่ะรู้สึกแบบสบายมากรู้สึกสบายปากมากตอนนี้ก็คือโอเคมากๆเลยเดี๋ยวขอไปหาอะไรกินก่อนละกันเดี๋ยวกลับไปนั่งคุยกันต่อที่บ้านละกันเนาะ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวจะมานั่งเมาส์กันนะคะอัปเดตว่าสรุปแล้วนะคะการทำปากครั้งนี้มาเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูแผลก่อนนะคือพอตัดไหมปุ๊บก็ชีวิตง่ายขึ้นนะเราจะอ้าปากทานข้าวหรือว่าเราจะพูดอะไรมันก็จะถนัดขึ้นเพราะมันไม่มีไหมมาคอยล้างปากเราอะไรเงี้ยคือแผลมันหายไปแล้ว ดูดิเดี๋ยวแบะให้ดู คือรอยต่อมันไม่เห็นแล้วเว้ยคืออันเนี้ยตันหยงอึ้งมากเพราะว่ามันเป็นการทำศัลยกรรมที่รู้สึกว่ามันหายเร็วแบบหายเร็วเวอร์อะอาทิตย์เดียวก็แผลติดสนิทแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็ดูไม่ได้น่ากลัวอะไรนี่หว่า <laughs> ตอนตัดไหมมันก็จะมีความเจ็บจี๊ดๆนิดนึงตอนที่เขาตัดปมไหมประมาณแบบ3จุดก็คือจะมีขอบปากสองข้างแล้วก็จะมีตรงกระจับปากแต่อันนี้ไม่คือมันจะยุบได้อีกนะโดยทั่วไปแล้วปกติกว่าจะยุบบวมกว่าที่ปากเราจะเข้าที่จริงๆจะประมาณ1เดือนนะคะพอตัดไหมเสร็จแล้วนะทุกคนวิธีการรักษาตัวต่อไปก็คือเราจะต้องนวดปากแล้วนะคะเพื่อให้หนึ่งก็คือให้ทรงมันอยู่ด้วยแล้วก็เพื่อให้ปากมันแบบนุ่มไม่เป็นพังผืดนะคะแล้วก็ต้องมีท่าบริหารปากด้วยนะคะทุกคนก็คือจะเป็นท่าแบบอ้าปากยิ้มปากจูแล้วก็โออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำให้ปากมันคืนรูปกลับมาเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าช่วงที่เราพักฟื้นเราก็จะไม่ค่อยได้ขยับปากซึ่งผลที่ได้ก็คือรู้สึกพอใจมากเลยนะคะที่คุณหมอทำให้คือจะเล่าก่อนว่าในห้องผ่าตัดอะคือตอนฉีดยาชามันเจ็บใช่ไหมทุกคนก็แบบ คือเกร็งแล้วแบบน้ำตามันไหลเองคือมันเจ็บมากคุณหมอก็จะมีลูกบอลยางให้บีบเวลาเราเกร็งเวลาเจ็บโอ๊ยจนเจ็บไม่ไหวแบบหมอขอพักแป๊บนึงนะคะคุณหมอก็ให้ผู้ช่วยหมอมาจับมือแบบให้เราบีบก็คือแบบ <laughs> เป็นกำลังใจมากแล้วหมอก็บอกว่าทนไว้หนูสวยสวยสวยตอนคุณหมอกดยาก็แบบสวยสวยสวยลูกแล้วก็แบบ สวยมันจะต้องสวยนะคะแล้วแบบอธิบายตลอดเวลาที่ทำเลยว่าตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะทำอันนี้นะกำลังจะฉีดยาชากำลังจะตัดถึงขั้นตอนไหนแล้วคุณหมอก็จะทำไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยอธิบายไปด้วยเราก็แบบไม่เหงาก็เพลินๆเลยก็คือคุณหมอก็จะแบบชวนคุยไปเรื่อยอะราคาตอนนี้ทางคลินิกอะเขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะก็คืออยู่ที่ 6,990 บาทถ้าใครตอนนี้สนใจไปทำก็คือรีบวิ่งไปเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณหมอเขายังมีโปรอยู่ตัวคลินิกก็เดินทางไม่ยากนะอยู่ตรงสยามอยู่ตรงสวนหลวงสแควร์ตรงแถวข้างหลัง MBK อะทุกคนจะมีลานจอดรถอันใหญ่โตที่เราสามารถเอารถไปจอดได้นะคะแล้วก็เอาบัตรไปให้ทางคลินิกเขาปั๊มได้ตอนที่เราเข้าไปใช้บริการคลินิกเนาะเดินทางสะดวกโอเคราคาดีก็คือทุกอย่างครบจบนะคะถ้าใครสนใจอยากจะได้ปากแบบนี้ก็ลองไปดูได้เนาะอันนี้ก็มาบอกบุญกันเพราะว่าตันหยงก็ตัดสินใจอยู่นานมากกว่าจะทำแล้วสุดท้ายก็ไปทำมาแล้วแล้วก็เลยคิดว่าควรจะอัดไว้เป็น vlog เผื่อแบบมีใครที่กำลังคิดอยากจะทำมาลองดูก่อนว่ามันเป็นแบบที่เราอยากจะทำไหมแล้วก็กลัวไหมเจ็บไหมผลออกมาเป็นยังไงพักฟื้นยังไงลำบากไหมอยู่ยากไหมซึ่งสำหรับตันหยงอันเนี้ยตันหยง work from home ไงเลยเลือกทำช่วงนี้ด้วยแหละแต่ว่าจริงๆอ่ะตันหยงคิดว่าถึงจะไม่ work from home ทำออฟฟิศก็สามารถทำปากได้เพราะว่าคือแผลที่คุณหมอทำให้ตันหยงอ่ะเราไปเดินข้างนอกอ่ะคนยังมองไม่ออกเลยเพราะว่าไม่เห็นไหมเลยคุณหมอใช้เทคนิคซ่อนไหมไว้ข้างในทุกคนทำให้หนึ่งเราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติแล้วก็ไม่เป็นแผลเป็นแล้วก็เดี๋ยวตันหยงจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันเนาะเป็นลิงก์ Facebook เนาะเพราะตันหยงก็ติดต่อปรึกษาคุณหมอนัดคุณหมอจากทาง Facebook เนี่ยแหละก่อนจากกันเดี๋ยวจะขอโชว์ปากให้ดูชัดๆอีกสักรอบนะคะ จบการ vlog รีวิวการทำปากอันยาวนาน ถ้าใครอยากจะรอดูอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะว่า1เดือน 2 เดือน 3 เดือนต่อไปจะเป็นยังไงก็ไปติดตามกันได้ใน IG ของตันหยงนะ ส่วนใหญ่จะลงรูปอยู่ใน IG นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ IG กับ Facebook ข้างล่างนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ให้ตันหยงด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวจะมาทำคลิปอะไรที่เป็นประโยชน์แบบนี้เรื่อยๆอีกนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนี้เนาะก็ขอตัวไปก่อนละกันบ๊ายบาย